สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ยายจุ๋มพามาแกงขี้เหล็ก แกงขี้เหล็กแกงแบบ ลาวๆแกงแบบบ้านๆเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้บ่มีหนัง บ่มีภาพยนตร์โคมื้อนี้ ยายจุ๋มแกงใส่หมูสามชั้น น้ำปลาแดก อันนี้เครื่อง หอมแดง พริก ผงชูรส ตะไคร้ใบมะกรูด ผักอีตู่บ่มี เราบ่ต้องใส่ แกงง่ายๆกินง่ายๆเลยจ้ะ เดี๋ยวให้มันเดือด เอาใส่หมูสามชั้นลงไป อันนี้ยายจุ๋มใส่น้ำยานางไปแล้ว ใส่หอมแดง ใส่ตะไคร้ ใส่ลงไปแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวเรามาใส่นี่เลย ใส่น้ำปลาร้าน้ำปลาแดก ใส่เบิดนี่บ่หึ ตักเอาซะ เอาในเครื่องเรา ใส่หมูสามชั้นเราลงไปเลยจ้ะ ยุ่ง ยุ่งก็หลายหลายพี่น้องเลย ฝนตกตั้งแต่เช้าๆพุ่นพี่น้องเอ้ยบ้านยายจุ๋ม กลางคืนก็ตกกลางเว็นก็ตกฝนก็ได้ ไปไสมาไสก็ยาก แกงง่ายๆแกงแบบบ้านๆเด้อจ้ามื้อนี้ แกงแบบลาวๆบ่ใส่พริกแกงบ่ใส่ อันไหนทั้งนั้นแกงแบบบ้านๆเลยขี้เหล็ก ใส่หมูสามชั้น ขี้เหล็กยายจุ๋มเก็บมาเองมื้อเช้านี่ อ่อนๆจากต้นเลย อืมชิมเบิ่ง นัวยัง พอหรือยัง อืม แซ่บแล้ว โอเคเลยแม่ยายสอน ยกโป้ให้เลย แกงแบบลาวๆแกงแบบบ้านๆเด้อพี่น้องเด้อ มาเด้อจ้ามาเด้อไผอยากกินแกงขี้เหล็กใส่หมูสามชั้นนำยายจุ๋มมาตักเอาเด้อพี่น้อง สุกๆเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟปิดแก๊สได้เลยจ้ะ